สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายหฤษสุดใจ ชื่อเล่นชื่อว่าโชค เป็นนักเรียนของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 อยู่โรงเรียนเทศบาล 4 ประถมสาธิตเทศบาลเมืองอ่างทองครับ ผมจะมาอ่านนิทานชาดกเรื่อง ชายง่อยนักดีดกรวดกับปุโรหิตจอมพูดมาก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในพระราชสำนักของพระเจ้าพรหมทัต พระราชาแห่งเมืองพาราณสี มีปุโรหิตประจำพระราชสำนักผู้หนึ่ง เป็นคนที่พูดมาก หากได้ตั้งต้นพูดขึ้นมาแล้ว ปุโรหิตผู้นี้ก็จะพูดฉอดๆไม่ยอมหยุด และไม่มีใครสามารถหาโอกาสพูดแทรกเขาได้เลย จนเป็นที่เอือมระอาแก่คนทั่วไป ไม่เว้นแต่พระเจ้าพรหมทัตที่ทรงเบื่อหน่ายพฤติกรรมพูดมากของปุโรหิตคนนี้เป็นอย่างยิ่ง วันหนึ่ง พระเจ้าพรหมทัตเสด็จออกจากเมืองไปยังอุทยานหลวงด้วยราชรถ ระหว่างทางทอดพระเนตรเห็นใบของต้นไทรมีรูปปลูกเป็นสัตว์ต่างๆ เช่น ช้าง ม้า อย่างน่าอัศจรรย์ จึงตรัสถามมหาดเล็กว่า ใครเป็นคนทำ มหาดเล็กตอบว่า เด็กๆ ชาวบ้านได้ขอร้องให้ชายง่อยผู้มีฝีมือดีดกรวด เป็นผู้ดีดกรวดใส่ใบไม้ของต้นไทรเหล่านี้จนกลายเป็นรูปต่างๆ พระเจ้าพรหมทัตจึงมีรับสั่งให้นำชายง่อยมาเข้าเฝ้า เมื่อมหาดเล็กนำชายง่อยมาเข้าเฝ้าแล้ว พระเจ้าพรหมทัตก็ตรัสถามว่า ในพระราชสำนักของเรามีปุโรหิตจอมพูดมากคนหนึ่ง เจ้าพอจะใช้ฝีมือดีดกรวดของเจ้าทำให้เขาสงบปากสงบคำลงได้หรือไม่ ชายง่อยตอบว่าได้พระเจ้าค่ะ ขอมูลแพะให้ข้าพระองค์สักหนึ่งทนาน แล้วข้าพระองค์จะทำให้เขาไม่พูดมากอีกพระเจ้าค่ะ จากนั้นพระเจ้าพรหมทัตจึงให้มหาดเล็กนำตัวชายง่อยไปซ่อนไว้ในหลังผ้าม่านในท้องพระโรง โดยแหวกผ้าม่านเป็นช่องเล็กๆ แล้วนำมูลแพะหนึ่งทนานตั้งไว้ใกล้มือของชายง่อย พร้อมกับจัดที่นั่งของปุโรหิตจอมพูดมากให้ตรงกับช่องผ้าม่านนั้น เมื่อถึงเวลาประชุมการ เหล่าขุนนางก็พากันทยอยเข้ามาในท้องพระโรง เมื่อพระเจ้าพรหมทัตทรงเห็นว่าทุกคนเข้ามาพร้อมเพรียงกันแล้ว ก็ทรงเปิดบทพรรณนา เมื่อปุโรหิตได้โอกาสพูดแล้วก็พูดฉอดๆไม่ยอมหยุด และไม่เปิดโอกาสให้คนอื่นได้พูดเหมือนเคย ชายง่อยถือโอกาสที่ปุโรหิตผู้นั้นเอง ดีดมูลแพะใส่ปากปุโรหิตจอมพูดมากครั้งละก้อน ครั้งละก้อน ปุโรหิตจอมพูดมากก็กลืนมูลแพะทีละก้อนทีละก้อน โดยไม่รู้ตัวจนกระทั่งมูลแพะหมดทนาน เมื่อพระเจ้าพรหมทัตทรงทราบว่ามูลแพะเข้าไปอยู่ในท้องของปุโรหิตแล้วก็ตรัสถามว่า นี่แน่ท่านปุโรหิต เพราะท่านเป็นคนพูดมากเหลือกำลัง ท่านจึงไม่รู้ว่า ได้กลืนมูลแพะเข้าไปถึงหนึ่งทนาน อันธรรมดานั้นมูลแพะจะไม่ย่อยสลายในร่างกายของมนุษย์ ดังนั้นท่านจงรีบไปดื่มน้ำประยงเพื่อสำรอกมูลแพะทั้งหมดออกมาโดยเร็วก่อนที่จะล้มป่วยเถิด ปุโรหิตได้ฟังเช่นนั้นก็ตกใจเป็นอันมาก ยิ่งได้ดื่มน้ำประยงและเห็นมูลแพะมากมายที่ตนสำรอกออกมาก็ยิ่งเข็ดขยาด กลายเป็นคนสงบปากสงบคำไม่กล้าเปิดปากพูดมากอีกเลย นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ชายง่อยก็ได้รับพระราชทานราชสมบัติมากมายจากพระเจ้าพรหมทัตเพื่อเป็นการตอบแทนที่ช่วยให้ทุกคนได้อยู่อย่างสบายหูมากขึ้น หลังจากนั้น อำมาตย์บัณฑิตของพระเจ้าพรหมทัตก็ได้กราบทูลว่าขึ้นชื่อว่าศิลปะ แม้จะเป็นศิลปะประเภทใด ก็ย่อมนำความสุขสำเร็จมาสู่ชีวิตของผู้ฝึกฝนอย่างเชี่ยวชาญได้ในสักวัน เช่นเดียวกับชายง่อยผู้ชี้นำความสุข มาสู่ตนเพราะการดีดมูลแพะนั่นเอง ข้อคิดจากชาดกหมั่นฝึกฝนตนเองให้เชี่ยวชาญในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แล้วจะพบกับความสุข สำเร็จในภายหน้า ในที่สุด ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปุณิกาศิริรังสี เลขที่ 11 อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ วันนี้จะมาอ่านนิทานจากหนังสือ หนูน้อยรู้จักความปลอดภัย เรื่อง ใช้กรรไกรต้องระวัง แม่กับฟางกำลังตัดกระดาษทำงานศิลปะ โดยที่แม่ใช้กรรไกรเหล็กอันใหญ่ ส่วนฟางใช้กรรไกรพลาสติกอันเล็ก ฟางเห็นว่ากรรไกรอันใหญ่ตัดได้เร็วกว่า จึงหันไปพูดกับแม่ว่า แม่ขา หนูขอใช้กรรไกรของแม่ได้ไหมคะ แม่ยิ้มและบอกว่า ไม่ได้หรอกจ้ะ กรรไกรนี้คมมาก ถ้าไม่ระวังจะตัดโดนนิ้ว ฟางเชื่อที่แม่พูด เลยไม่คะยั้นคะยอขอกรรไกรอันใหญ่ จึงใช้กรรไกรพลาสติกอันเล็กของตัวเองตัดกระดาษต่อไป ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปริยากรคุณาไทย เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครับ วันนี้ผมจะมาอ่านเรื่องกระรอกน้อยเรียนรู้ซ่อนหา กระรอกน้อยชวนเพื่อนเล่นซ่อนหา เริ่มต้นด้วยลูกหมีปิดตา ส่วนเพื่อนเพื่อนเปิดตาและมองที่ซ่อน ลิงน้อยซ่อนอยู่บนต้นไม้ ลิงน้อยอยู่ข้างบน กระต่ายน้อยซ่อนอยู่ในโพรงไม้ กระต่ายน้อยอยู่ข้างล่าง จิงโจ้ซ่อนอยู่ในเงาไม้ จิงโจ้อยู่ในที่มืด ลูกหมูยืนอยู่กลางแจ้ง ลูกหมูอยู่ในที่สว่าง เพื่อนเพื่อนบอกเอาละ ลูกหมีเปิดตา องหาเพื่อน ลูกหมีเดินอยู่เหนือสะพาน ส่วนลูกแมวซ่อนอยู่ใต้สะพาน ลูกหมีพบเพื่อนทุกตัวยกเว้นแต่กระรอกน้อย ลูกหมีเห็นกระรอกน้อยแล้ว ตัวกระรอกน้อยซ่อนอยู่ในโพรงไม้ แต่หางกระรอกโผล่ออกมาข้างนอก ลูกหมีบอกป้องกระรอกน้อย ขอบคุณครับ
ราชสีห์ตัวหนึ่ง เอนกายหลับใหลอยู่ในป่าทึบ หัวอันใหญ่โตของมันวางอยู่บนหัวอุ้งเท้า หนูน้อยขี้กลัวบังเอิญวิ่งมาบนตัวของมันโดยไม่ได้ตั้งใจ ด้วยความกลัวและร้อนรนที่จะรีบหนีไปให้พ้นเจ้าหนูกลับแล่นรูดไปบนจมูกราชสีห์ ราชสีห์งีบหลับอยู่ดีๆ ครั้งถูกรบกวน มันจึงตะปบอุ้งเท้าอันใหญ่โตลงไปบนเจ้าสัตว์ตัวน้อยด้วยความฉุดโกรธหวังจะฆ่าหนูให้ตาย ปล่อยข้าไปเถิด เจ้าหนูผู้น่าสงสารขอร้อง กรุณาปล่อยข้าไป แล้วสักวันหนึ่งข้าจะตอบแทนเจ้าอย่างแน่นอน ราชสีห์รู้สึกขบขันยิ่งนักเมื่อคิดว่าเจ้าหนูจะมาช่วยอะไรมันได้ แต่มันเป็นสัตว์ที่มีเมตตาจึงปล่อยเจ้าหนูไปในที่สุด อีกไม่กี่วันต่อมาขณะกำลังซุ่มล่าเหยื่ออยู่ในป่า ราชสีห์ก็ติดบ่วงของนายพรานมันไม่อาจ หลุดไปอิสระ เป็นอิสระ บ่วงของนายพราน ได้จึงคำรามเสียงดังก้องป่าด้วยความโกรธแค้นเจ้าหนูจำเสียงนั้น ได้จึงรีบวิ่งไปเจ้า รีบวิ่งมาเจ้าป่ากำลัง ดิ้นรนอยู่ใน ตาข่ายมันรีบวิ่งตรงไปที่เชือกเส้นใหญ่เส้นหนึ่งเส้นรัด ราชสีห์เอาไว้ก่อนจะกัดแทนเชือกจนขาด ในที่สุดราชสีห์ก็เป็นอิสระ ท่านหัวเราะตอนที่ ข้าบอกว่าจะตอบแทนเจ้าหนูกล่าว บัดนี้ ท่านคงเห็นแล้วว่าแม้แต่หนูก็ช่วยราชสีห์ได้นิทานนี้สอนให้รู้ว่า ความเมตตา ไม่เคย สูญเปล่า ขอบครับ
แนะนำตัว
ผมชื่อเด็กชายประพังกรเอวกุลชื่อเล่นชื่อไอคิวครับ อยู่ป.5 เลขที่8โรงเรียนสาธิตเทศบาล4จังหวัดเมืองอ่างทองครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรัญญดาติวานิกุล เลขที่ 13 วันนี้จะมาอ่านนิทานเรื่องถ้วยน้ำชาผจญพายุค่ะ วันหนึ่งซึ่งเป็นวันที่มีพายุพัดหนักมาก ถ้วยน้ำชาตกลงไปในน้ำ ลมพัดแรงคลื่นลูกใหญ่มหึมา แต่ถ้วยน้ำชาใบเล็กนิดเดียว จากนั้นเพื่อนตัวหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้น ชัยโย พวกมันออกเดินทางผจญภัยครั้งยาวนานนี้ด้วยกัน ล่องเรือผ่านทะเลที่มีคลื่นลมแปรปรวน ฝ่าคลื่นแรงฟองพรางพราย พวกมันเดินทางไปเกือบรอบโลก พวกมันได้พบกับสิ่งที่สวยงาม สิ่งที่ตลกตลก สิ่งที่น่ากลัว สิ่งที่ตัวอ้วนๆมีขนเต็มตัว พวกมันกอดกันกลม พวกมันกลัว นิดหน่อยในยามค่ำคืน และแล้วหลังจากผ่านไปนานแสนนาน คลื่นดูเหมือนจะมีขนาดเล็กลง ใช่แล้วคลื่นลูกเล็กลงจริงๆ บรรดาก้อนเมฆก็สดใส จากนั้นพระอาทิตย์ก็โผล่ขึ้นมา แล้วพวกมันก็มองเห็น บ้าน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกึกก้อง ไวจินดา เลขที่ 1 อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องจินตนาการโลกใต้น้ำ เมื่อฉันไปเที่ยวทะเลฉันเดินและสัมผัสพื้นทรายที่แสนจะอ่อนนุ่ม ฉันรู้สึกได้ถึงความอ่อนโยนของท้องทะเล ท้องทะเลสีฟ้าที่กว้างไกล นกบินโฉบไปมาช่างเป็นภาพที่งดงามเหลือเกิน เมื่อฉันว่ายน้ำไปในท้องทะเลอันกว้างใหญ่แล้วดำลงไปใต้น้ำฉันได้พบกับภาพอันแสนประทับใจคือ ฝูงปลาหลากสีสันแหวกว่ายอยู่ทั่วท้องน้ำ เห็นปะการังสีสวยที่มีความอ่อนช้อย ได้เห็นซากเรือ ฉันรู้สึกตื่นเต้นมาก จึงรีบว่ายเข้าไปในซากเรือนั้น ซากเรือเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเลน้อยใหญ่ เมื่อฉันออกมาจากซากเรือก็ได้เห็นเต่าทะเลตัวหนึ่งมาว่ายอยู่รอบๆฉัน ทำทีราวกับชักชวนให้ฉันไปกับมัน เมื่อเต่าทะเลเริ่มว่ายน้ำ ฉันก็ว่ายตามมันไป จึงได้พบกับเศษขยะอยู่บนพื้นทะเล ฉันช่วยเก็บขยะแล้วจึงว่ายน้ำเข้าฝั่ง ไม่น่าเชื่อว่าท้องทะเลที่สวยงาม และเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเลทั้งหลาย จะมีเศษขยะอยู่มากมาย ข้อคิด ฉันคิดว่าเพื่อให้ทะเลอยู่คู่กับโลกใบนี้ไปนานๆ เราควรช่วยกันดูแลรักษาความสะอาด ไม่ทิ้งขยะลงในทะเล และช่วยกันอนุรักษ์สิ่งมีชีวิตในใต้ทะเลให้อยู่คู่กับท้องทะเลตลอดไป ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงภูริเกษมพันธ์ เลขที่ 15 อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาเล่าเรื่อง สุนัขจิ้งจอกกับลา วันหนึ่ง สุนัขจิ้งจอกเดินไปพบสิงโตที่กลางป่า มันรู้ว่าสิงโตจะต้องจับมันกินเป็นอาหารแน่ๆ สุนัขจิ้งจอกจึงรีบกล่าวกับสิงโตไปว่า ข้ารู้จักลาตัวอ้วนตัวหนึ่ง ข้าจะไปหลอก มันมาให้ท่าน หลังจากนั้นสุนัขจิ้งจอกก็รีบไปหลอกพาลามาที่กลางป่า ลายอมตามมาเพราะได้เคยตกลงทำสัญญาเป็นเพื่อนรักเพื่อนตายต่อกันมานานแล้ว เมื่อลาเดินเข้าไปติดกับดักที่สิงโตวางไว้ สิงโตก็หันไปตะกบสุนัขจิ้งจอกก่อน เพราะคิดว่า ลานั้นเก็บไว้กินที่หลัง สุนัขจิ้งจอกก่อนก็ได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนไม่ซื่อกับมิตรสหายย่อมไม่มีใครอยากคบหา ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ อีฉันเด็กหญิงปุญญสา เสวกวัง ศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เลขที่ 12 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องคนตัดไม้กับเทพารักษ์ค่ะ คนตัดไม้กับเทพารักษ์กาลครั้งหนึ่ง มีชายคนหนึ่งมีอาชีพตัดไม้ เข้าป่าตัดไม้ นำไม้มาขายในหมู่บ้าน ระหว่างกำลังตัดไม้นั้น ด้วยความไม่ระวัง จึงทำขวานของตนเองหลุดมือตกแม่น้ำ จึงเสียใจนั่งร้องไห้อยู่ริมแม่น้ำ เทพารักษ์ที่อยู่ใกล้รู้สึกสงสาร จึงลงไปงมเอาขวานทองมาให้ คนตัดไม้เป็นคนซื่อสัตย์จึงตอบไปว่าขวานทองนั้นไม่ใช่ของตน ครั้นเทพารักษ์งมเอาขวานเงินมาให้เขาก็ไม่รับ เทพารักษ์จึงงมเอาขวานเหล็กธรรมดาธรรมดามาให้ คนตัดไม้จึงดีใจบอกว่าเป็นขวานของตน เทพารักษ์ชื่นชมในความซื่อสัตย์ของคนตัดไม้ จึงมอบขวานทองและขวานเงินเป็นของขวัญ คนตัดไม้ดีใจกลับบ้านไปเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนคนนั้นเป็นคนโลภ จึงรีบเข้าป่าไปตัดไม้แล้วแกล้งทำเป็นขวานตกลงไปในแม่น้ำเพื่อให้เทพารักษ์มาช่วยบ้าง เมื่อเทพารักษ์ปรากฏตัวมาช่วย งมเอาขวานทองคำมาให้ ชายโลภก็รีบตอบว่านั่นคือขวานของเขา เทพารักษ์โกรธมากที่ชายผู้นั้นพูดปด เพราะความโลภมาก จึงไม่ยอมให้ขวานทองคำแก่ชายคนนั้น และเดินหายไป ปล่อยให้เขานั่งร้องไห้เสียใจที่ไม่ได้ทั้งขวานทองและขวานเหล็กของตนเองตามลำพัง ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนภาดลเกษมพันธ์ครับ อยู่ป.5 เลขที่ 16 ครับ เรื่องที่ผมจะเล่าในวันนี้คือเรื่องเด็กเลี้ยงแกะครับ วันหนึ่งเด็กเลี้ยงแกะอยากหาอะไรสนุกทำ จึงคิดออก จึงได้แกล้งทำเป็นหมาป่ามา และชาวบ้านก็มารุม แล้วชาวบ้านก็บอกว่าหมาป่าอยู่ไหน เด็กเลี้ยงแกะลงบอกว่าไปทางนู้น ชาวบ้าน จึงแล้วก็แอบหัวเราะนิดชาวบ้านได้รู้ว่าเด็กเลี้ยงแกะคนนี้หลอกเขาจึงบอกว่าอย่าหลอกอีกรอบอย่าหลอกอีก และเด็กคนนั้นก็หลอกไว้ด้วยหลายเรื่องและเด็กคนนั้นก็หลอก 2-3 ครั้ง จนชาวบ้านทนไม่ไหวแล้วก็ไม่ออกมาอีก และพอถึงคราวหมาป่ามา เด็กคนนั้นจึงได้ร้องขอความช่วยเหลือตรงเสียงแหก แล้วก็ไม่มีใครออกมาเลย แต่กว่าจะออกมา หมาป่าก็กินลูกแกะไปหมดแล้ว เหลือแค่เด็กที่กำลังปีนอยู่บนต้นไม้แล้วก็ดูในสิ่งที่เห็น พ่อจึงกลับมาแล้วก็บอกว่าแกะหายไปไหน แกะ เด็กคนนั้นจึงเล่าเรื่องทั้งหมดไปพ่อจึงด่าลูกแล้วก็บอกลูกว่าอย่าทำอีก เพราะนั้นเป็นสิ่งหากินของเรา และจากนั้นแล้วก็ เขาก็ไปบอกเพื่อชาวบ้านว่าขอโทษครับลูกผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าโก หก ให้พูดข้อเท็จจริงให้พูดตามความเป็นจริงห้ามโกหกถ้าไม่งั้นจะไม่มีใครเชื่อ ขอบคุณครับ